สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮุดาค่ะ
นุนีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่รพสตมะลาแต่ตำบลทุ่งพออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
กะชื่อไอโซะเหม็นเถาะ อายุ50 ปี
กะทำเป็นอสมอยู่ที่รพสตสังกัดไหนคะ
สังกัดรพสตมะลาเต ตำบลทุ่งโพอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
ก็เป็นอสมมาแล้วกี่ปีคะ
30 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีประมาณปี 30
โอเคค่ะ ตั้งแต่กะทำงานอสมมาเนี่ยกะได้รับสวัสดิการอะไรบ้างคะ ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ
สวัสดิการแรกๆเลยก็คือรักษาฟรี พอมาหลังๆนี้คือได้ค่าบริการด้วย600 บาท 2-3 ปีหลังนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ1,000
อ๋อแล้วสวัสดิการที่ได้ รักษาฟรีหรือว่า มันมีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนี้
รักษาฟรีนี่คือได้ตัวเองแล้วก็คู่สมรสบุตร แล้วก็พ่อแม่
โอเคค่ะแล้ว การที่ว่าบุตรหรือพ่อแม่จะได้รับค่ารักษาฟรีเนี่ยต้องเป็นตั้งแต่เป็นอสมครั้งแรกหรือว่าจะต้องมีระยะเวลาของมันคะ
คือรักษาฟรีนี้คือเป็นอสมนั้นได้พ่อแม่คือ คนในครอบครัวคือได้รับสิทธิ์เลย แต่ที่ว่ากรณีนอนโรงพยาบาล สิทธิ์ห้องพิเศษนี้คือต้องเป็นอสม10 ปีขึ้นไป
10 ปีขึ้นไปถึงจะ
ถึงจะได้รับสิทธิ์นั้น
ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะแล้วการที่บุตรจะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยอ่ะมีขอบเขตอะไรบ้างคะหมายถึงว่าต้องอายุถึงเท่าไหร่เท่าไหร่
คือบุตรนี้ใช้สิทธิ์อสม ตั้งแต่ใช้สิทธิ์คือห้องพิเศษอะไรนี่คือสิทธิ์รักษาฟรีนี่ศูนย์ มันอยู่ที่เด็ก10ป่ะ
ตั้งแต่เกิด
แรกๆเกิดนั้น0 ถึง 2และหลังจากนั้นก็ใช้สิทธิ์อสม
อ๋อ
คือรักษาฟรี นี่ลูกอสมจะใช้สิทธิ์อสมนี่ต้อง อยู่ประมาณไม่เกินอายุ20ถ้าเป็น คนที่ว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว15ก็
ก็คือจะไม่ได้สิทธิ์นี้แล้วใช่ไหมคะ
จะไม่ได้สิทธิ์นี้
แล้วในประสบการณ์ของกะคือ ถ้าหากว่า พ่อแม่ใช้สิทธิ์นี้มีแบบมีเคยมีประสบการณ์ที่ว่าแม่ของกะได้สิทธิ์อสมนี้ไหม
เคยค่ะก็เคยใช้สิทธิ์ นอนห้องพิเศษอะไรเคยใช้สิทธิ์นี้แล้ว
เคยใช้แม่ได้ใช่ไหมคะ
คือ จะกลับมาเอาใบรับรองที่รพสต ไปยื่นที่โรงพยาบาลที่ ถ้าเป็นโรงพยาบาลสะบ้าย้อยไม่เป็นไรแต่ถ้าหาดใหญ่นั้นต้องเอา กลับมาเอาใบรับรองที่
กลับมาเอาใบรับรอง
รพสต
แล้วค่าใช้จ่ายนี่หมายถึงจะฟรีหรือว่าเขา
ฟรีฟรี
จะฟรีใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วมีสวัสดิการอื่นๆอีกไหมคะ
สวัสดิการอื่นๆคือหมายถึงไงคะ
หมายถึงแบบเงินเดือนแบบนี้มีไหมคะ
อ๋อค่าตอบแทนคือ
ค่าตอบแทน
ค่าป่วยการได้600แรกๆได้600มา2-3 ปีหลังนี้ได้1,000ต่อเดือน
โอเคค่ะ แล้วในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะอสมมีหน้าที่แบบเพิ่มขึ้นหรือว่ามีหน้าที่อะไรที่ว่าต้องทำในช่วงนั้นบ้างคะ
หลังจากโควิดนี่คืออสมต้องไปคัดกรองผู้กักกันที่ศูนย์กักกัน
เป็นการ
แล้วก็ไป อยู่เวรที่ด่านคนเข้าเมือง
อ๋อเป็นการตรวจ กักตรวจ
คัดกรอง
คัดกรองคนเข้าเมืองนะคะ
เข้าเมืองค่ะ
คือ และตั้งแต่กะทำงานอสมมานี้กะคิดว่าสวัสดิการที่กะได้รับนั้นเพียงพอกับการทำงานของกะไหมคะ
ถ้าเพียงพอนี้ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
600 1,000นี่ไม่เพียงพอ1,000 บาทนี่ไม่เพียงพอ
แล้ว
แต่คือจะทำก็บอกอย่างที่ว่า สนุกกับทำที่ว่าด้วยจิตอาสา
เราทำด้วยใจใช่ไหมคะแล้วคิดว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้อยากขออะไรแบบเป็นสวัสดิการเพิ่มให้เราไหมคะจากการเป็นอสม
ค่ะ ถ้ามีได้ก็อยากให้เพิ่มค่าป่วยการ
จากเท่าไหร่ดีคะ
แล้วก็มีจาก 1,000 ก็สัก 2,500
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ถ้ามีเงินกองกลางอะไรให้อสมจัดงานปีใหม่หรือว่าไปเที่ยวปีใหม่ปีละครั้ง ถ้ามีก็ได้ถ้ามีก็ดี
ก็ดีใช่ไหมคะถือว่าเป็นการพักผ่อนระยะตลอดระยะเวลาการทำงาน1
ค่ะค่ะ เออ
ปีของเราใช่ไหมคะ โอเคค่ะ